มาครับ เช้าวันที่ห้า มีนาครับมาดูผลประกอบการกันครับเช้านี้ครับโอ้ เตรียมโอ้ เหมือนเดิม อาญะ นี่ครับ อันนี้รอบเช้านะครับ โอ้ รอบคืนนะผมไปถ่ายเบิ่ง โอ้ เอา รอบเช้าครับ นี่ ไหนมึง นะครับสั่งได้ครับสั่งได้นะครับเถียงนาบ่าวโจ้ครับโลละหนึ่งร้อยบาทครับ จีซอนเด้อพี่น้องจีซอนอี อะไรไป น่าจะมีอยู่ วันนี้น่าจะมีอยู่บนต่ำกว่าสามโลนะ สามถึงสี่โลโอ้ย สดๆเลยนะครับสดๆเลย เออ ตักเอาเลยครับ หมดแล้ว โอ้ย มา ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเมื่อคืนแล้วกัน นี่ครับตัวเมื่อคืนผมเทใส่กระมังใหญ่ไปเลย เฮ้ย อันนี้ตัว เสานะครับตักเมื่อกี้ครับ มาว่าจะแจ้งมานะ นี่ตัวเมื่อคืนนะครับ ยังไง สดสดครับไตอยู่เยอะอยู่เยอะครับ สั่งได้นะครับสั่งได้เด้อ โอ้ เยอะครับเยอะ พิกัด เหมือนเดิมครับเถียงนาบ่าวโจ้เหมือนเดิมนะครับ สี่สองครับโลละหนึ่งร้อยบาทครับสดสดครับ นี่ อันนี้ตัวเมื่อคืนนะครับตัวที่เขาจ่ายเมื่อคืนนั้นช่วงเช้า ช่วงเช้าก็สิ โอ้โหนี่ก็บ่น้อยนะนี่ว่าสามโลช่วงเช้า เดี๋ยวเพิ่นกำลัง ถึงจากน้ำอิ่มน้ำเนาะนี่ตัวเมื่อคืนครับ จับไว้สดๆเลย สั่งได้นะครับผม โอเคครับเถียงนาบ่าวโจ้เหมือนเดิมไปแล้ว กินแล้วนะ